มณฑลทหารบกที่ สิบแปด จัดวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ หกสิบเก้า ปีเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น พลโทอมฤต บุญสุยา แม่ทัพภาคหนึ่งเป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันสถาปนามณฑลทหารบกที่ สิบแปด โดยมีพลตรีเวชศักดิ์ขันธอุบล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบแปด และคณะให้การต้อนรับ ในการนี้มีนายดุรงฤทธิ์สิริวัฒนพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี และรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการอดีตผู้บังคับบัญชามณฑลทหารบกที่ สิบแปด และคณะ ทหารมีภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนร่วมพิธีมณฑลทหารบกที่ สิบแปด ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โดยครั้งแรก ได้มีการตั้งชื่อนามหน่วยว่าจังหวัดทหารบกสระบุรีตามพระราชฎีกาจัดระเบียบราชการกองทัพบกและกระทรวงกลาโหมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า กำหนดให้ให้เป็นหน่วยส่วนภูมิภาคอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของกองทัพภาคที่หนึ่งโดยมีพื้นที่รับผิดชอบสองจังหวัดได้แก่จังหวัดสระบุรีและจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปัจจุบันมีพลตรีเวชศักดิ์ขันธอุบลเป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบแปด คนปัจจุบันเป็นประธานพิธีสงฆ์เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับ นายทหารที่ล่วงลับไปแล้วเพื่อน้อมระลึกถึงอดีตนายทหารของมณฑลทหารบกที่ สิบแปด ที่เสียชีวิต โดยได้ทำบุญและกุศล เป็นการ ฉลองสถาปนาครบรอบ หกสิบเก้า ปีในครั้งนี้